EFM DJ Playlist by
ดีเจอ้อมค่ะ ดีเจอ้อมค่ะ แล้วก็แน่นอนค่ะ ก็เราอยู่ด้วยกันนะคะ4 โมงเย็นกับอีก 21 นาทีของวันนี้วันสุดท้ายของกันยายน
ถูกต้อง
กันยายนจริงอะ เซ็งนี่เอง
กันยายน <chuckles>
พูดแล้วก็ท้อเสียงเหี่ยวอะ acting ป่ะ ไม่
<chuckles>
ดีอย่างเดียวคือเงินเดือนออกแล้ว
อา ใช่
ไม่ถึงออกจากกระเป๋าไปบ้าง
ก็ทำ ก็ปกติ <chuckles>
รู้สึกเจ็บ
อืม
<laughs> ยังไม่เข้าตุลาเลย เงินที่เข้ามาทำไมมันไปไวจังนะ
ชำระหนี้ตามกฎหมาย <chuckles>
คือตอนนี้ต้องบอกว่า วันนี้ LINE alert เตือนกี่จังหวัดไม่รู้อะ
ครับ อืม
เห็นใจคนที่กระทบเรื่องน้ำท่วมจริง
อืม
เพชรบูรณ์นี่ยังไม่จบ
ทางภาคเหนืออีกนะอืม
แม่ฮ่องสอน แล้วแถวตราดแถวอะไรอีกนะคะก็เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะคะ
ใช่
ที่กำลังกับเผชิญกับเรื่องของความเอาแน่เอานอนอะไรไม่ได้ของสภาพดินฟ้าอากาศที่เรา
อืม
ไม่รู้มันจะแก้ตรงไหนอะ
ใช่ มันเป็นธรรมชาติอะอืม
ไม่รู้มันจะแก้อะไรเลยอะก็แต่ในขณะเดียวกันฝั่งกัมพูชากับไทยตรงชายแดนก็ยังไม่จบ
ใช่ๆ
ก็เป็นกำลังใจให้ทหารตรงนั้น แล้วก็พี่น้องประชาชนที่อยู่หมู่บ้านตรงนั้นด้วยนะคะ
จริง ใช่ครับ
ส่วนเราก็เป็นกำลังใจให้กันกับหลายเรื่องที่เรากำลังฝ่าฟันอยู่ มันไม่มีใครรู้หรอกค่ะในแต่ละวันเราเจอกับเรื่องอะไรกันบ้าง
ครับ
ถูกปะ
ถูก
ความหนักเบาของแต่ละคนไม่เท่ากัน
ใช่เลย
มันว่ากันไม่ได้ เพราะฉะนั้นการผ่อนคลายของคนบางคนคือการได้ดูการ์ตูนหรืออ่านการ์ตูน เราจะไปบอกว่าสิ่งที่เขาทำมันไม่ดีได้ป้าพี่กวง
ไม่ได้
วันนี้ก็เลยถามคุณผู้ฟังว่า คุณอ่านหรือดูการ์ตูนครั้งสุดท้ายเนี่ยเมื่อไหร่
อืม
คุณผู้ฟังเรากับกวงเนี่ยกวงเพิ่งดูวันนี้
อืม
ตัดมาที่อ้อมก็วันก่อน
ครับ
และแน่นอนอ้อมยัง continue จะต้องดูต่ออยู่เลย
ใช่ ถูกต้อง
ล้อมดูซ้ำด้วยคนนั้นไม่ต้องพูดถึง
อืม อืม
แล้วมีเรื่องเชฟเรื่องอะไรทำอาหารที่อ้อมชอบดู react พี่กวงก็คือเราดูกันมาตลอด
อืม
เราไม่เคยหยุดดูปะ
ใช่ครับ ถูก ไม่เคยหยุดเลย ผมดูเรื่องใหม่ตลอดอืม
เราไม่เคยหยุดดูการ์ตูน ซึ่งคุณผู้ฟังก็บอกว่า ดูโดเรมอนช่อง 9 ตอนเช้าเมื่อวันที่ 31 สิงหาอยู่เลยค่ะ
อืม
เปิดดูแบบไม่ได้ตั้งใจแต่ใกล้วันเกิดโดเรมอน 3 กันยาพอดีอ่ะ
อืม
เห็นป่ะ
อืม
แล้วมันก็ทำให้เรามีความสุขในขณะที่ดูป่ะ
อืม
ใช่ป่ะพี่กวง
นี่ คนดู Lilo and Stitch ก็มี อืม
บางคนก็บอกว่าวันอาทิตย์ที่ผ่านมาดูกับลูกแต่แม่น่ะหลับ
อืม
ไม่ติดมันก็ดูแล้วผ่อนคลายไง
<chuckles> ไม่แปลกเออ ไม่แปลก
น่าจะเดือนก่อนบางคนบอกว่าการ์ตูนภาษาอังกฤษของเด็กน้อยฝึกภาษาอังกฤษ
อืม อาก็ดี
นี่อ่านเมื่อกี้นี่เลยค่ะพี่
นั่นน่ะ
มันก็มีแบบเนี้ยที่เราดูอ่านกันแบบล่าสุดอะถูกป่ะ
ใช่ครับ
ประเด็นไม่ใช่อะไรหรอกค่ะ
อืม
มันไปเจออันนั้นน่ะพี่กวงก็เจออันเดียวกับอ้อมอะ
ใช่เห็น
ที่คุณโหลกเขาเอามาฮะ
อาใช่ มีคนบางคนโพสต์ขึ้นมา
คุณโหลกแดงเขาเอามาโพสต์ ซึ่งมันน่าสนใจคือ
อืม อืม
คนโพสต์ก็คงไม่ได้คิดอะไร
อืม
แต่มันก็เลยน่าคิดตามเหมือนกันนะ
อืม
เขาคงไม่คิดแต่คนที่อ่านน่ะคิด
อืม
มันมีคนโพสต์ว่า ลูกคนรู้จักอายุ30กว่าแล้ว
อืมอืม
มีการมีงานทำแล้ว
อืม
ยังดูการ์ตูนอยู่อีก
อืม
มันดูไม่โตเป็นผู้ใหญ่สักทีเลยค่ะ
อืม
พออ้อมเห็นข้อความนี้ปุ๊บอ้อมแบบดีนะเราเป็นคนไม่อ่อนไหว
อืม
และเจอกวงที่ไม่อ่อนไหวเหมือนกันเพราะว่าถ้าอ่อนไหวเรากับกวงต้องตายกับ
อืม
โพสต์อันนี้ป่ะพี่กวง
โพสต์ลักษณะนี้จะมีหมุนมาเรื่อยๆครั้งแล้วครั้งเล่า
ถ้าเราอ่อนไหวเราจะตายเพราะว่า
อืม ใช่
เราคือคนที่ยังอ่านอยู่
ใช่
และมั่นใจว่าจะอ่านต่อ
ใช่
แล้วก็รู้สึกว่าเราไม่ได้ทำอะไรผิด
ใช่ครับ
นี่ไม่น่าเป็นปัญหาเรา
ถูกต้อง
ใช่ไหม
ใช่
จริงๆแล้วคนโตจนถึงวัยที่อายุเท่านี้แล้ว
อืม
ทำอะไรได้อีกตั้งเยอะค่ะ
ใช่ครับ
ทำอะไรได้อีกตั้งเยอะ
อืม
และไม่ทำอะไรได้อีกตั้งเยอะ
ถูกต้อง
อ่านการ์ตูนไม่จำกัดวัย
ใช่ครับ
ร้องเพลงไม่จำกัดวัย
อืม
ถูกปะ
ถูก
เต้นรำไม่จำกัดวัย
ถูก
เล่นกีฬาไม่จำกัดวัย
ครับ
แต่ยุ่งเรื่องคนอื่นควรจะจำกัดวัยแต่จริงๆไม่จำกัดนะเพราะการใส่ใจเรื่องคนอื่น
อืม
ตั้งแต่เด็กยันโต
อืม
เผลอๆหนักคอขึ้นเรื่อยๆ
เป็นธรรมชาติ
เพราะว่าใส่ใจเรื่องตัวเองแล้วเครียด
อืม
ใส่ใจเรื่องคนอื่นดีกว่าใส่ใจหมาแมวหน่อยไหมคะว่าตอนนี้น้องแมวชอบกินอะไรคุณรู้ไหมคะน้องแมวชอบกินอะไร
อาหารแมว
อันแน่นอนโดยเฉพาะอาหารแมวเนโกะที่ทำจากทูน่าแท้ไม่เติมเกลือเสริมด้วยสารอาหารที่มีประโยชน์มีโอเมก้า 3 ช่วยบำรุงผิวหนังและเส้นขนให้สวยนุ่มฟูพร้อมทั้งพรีไบโอติกช่วยปรับสมดุลลำไส้ให้ลำไส้แข็งแรงเสริมวิตามินอ e และทอรีนช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้เจ้าเหมียวแข็งแรงสุขภาพดีมีหลากหลายสูตรเหมาะกับแมวทุกช่วงวัย อร่อยถูกใจแมวต้องเนโกะและอาหารเม็ดเนโกะ Holistic and Grain Free ดูแลด้วยคุณภาพเสริมวิตามินและแร่ธาตุที่ครบถ้วนและสมดุลปราศจากธัญพืช 100% เดี๋ยวต้องบอกว่ามันเหมาะสำหรับแมวแพ้ง่ายพออ่านไปถึงจุดนี้แล้วแบบเอ๊ะพออ่านไปเรื่อยๆซื้อกินเองดีกว่า ไม่น่าถึงแมว
อืม
พี่กวงมันไล่ประโยคมาเรื่อยๆนึกออกป่ะตั้งแต่พรีไบโอติกปรับสมดุลลำไส้จนถึงล่าสุดปราศจากธัญพืช 100% เหมาะสำหรับแมวแพ้ง่ายก็คือเราใช่ไหม
อืม อือฮึ
ดูแลครบคุณประโยชน์ด้วยซินไบโอติก ช่วยปรับสมดุลลำไส้พร้อมกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน
อืม
นี่ไงมนุษย์ก็มีปัญหาแบบนี้ไง
ใช่ๆถูกต้อง
ถูกไหมอาหารแมว Neko Holistic and Grain Free ดูแลครบทุกระบบเพื่อสุขภาพดีที่ยาวนานหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่ร้าน Pet Shop และห้างสรรพสินค้าทั่วประเทศหรือติดตามข้อมูลข่าวสารได้ที่โซเชียลมีเดียทุกช่องทางของ Neko Cat Food จริงอาหารแมวตอนเนี้ย เลิศนะ อ่ะอันเนี้ยเราควรจะใส่ใจคนรอบข้างเราป่ะ
อืม ถูกต้อง
นะพอคนที่มันไกลไปอ่ะ ไม่ต้องไปอะไรมาก
ใช่
จริงๆ ไม่ต้อง คือเราโลกไม่ได้หมุนรอบเรา
อืมอืม
แต่ในขณะเดียวกัน คนที่เราควรใส่ใจควรจะเป็นตัวเราเอง
อืม
เราไม่ได้เห็นแก่ตัวนะคะ
ครับ
ใส่ใจตัวเราเองคือพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงแล้วก็พัฒนา
อืม อืม
ใช่ไหม
ใช่
งดใส่ใจเรื่องคนอื่นให้ได้ลดลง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 ใช่ไหม
อืม
ในขณะเดียวกันก็ พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ
อืม
ถามว่าทำได้ง่ายไหมบอกเลยว่ายากพี่กงว่ายากไหม
ยาก
ทำไมเราถึงไม่ชอบใส่ใจตัวเอง เราใส่ใจอีกแบบหนึ่งแต่เราสนใจเรื่องคนอื่นอีกแบบหนึ่ง
ใช่
เพราะเรื่องเรามันทุกข์ใช่ไหม
อืม
เราทุกข์อยู่แล้ว
บางทีก็เป็นความเคยชิน
การ
อะไรอย่างเงี้ย
สนใจเรื่องคนอื่นมันผ่อนคลายนะ
ใช่
การสนใจเรื่องคนอื่นมันผ่อนคลายแล้ววิจารณ์มันง่ายกว่า
อืม
แนะนำถ้าเรามัวแต่สนใจเรื่องคนอื่น ไปอ่านการ์ตูนเถอะค่ะ
ครับ
อ่านการ์ตูนนี่มันมีประโยชน์นะคะ
อืม
อันนี้ห้องสมุดเพื่อการเรียนรู้บางบอนเขายังบอกเลยว่ามันสร้างแรงบันดาลใจให้กับเด็ก
อืม
บางทีแล้วการ์ตูนมันสอดแทรกแนวคิด
อันเนี้ยชัด ๆ เลย
มันมีแนวคิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็
อืม
คือการ์ตูนบางทีมันก็อ่านแล้วมันก็ได้ความเบาสบายเสียงหัวเราะคิกคักคิกคัก
ใช่ครับถูกต้อง อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วเรื่องบางเรื่องที่มันเกิดขึ้นในต่างประเทศมันก็ทำให้เรารู้จักเข้าใจ
อืม
นู่นนี่นั่น คลังคำศัพท์มันก็มีหรืออะไรเงี้ยแต่ทั้งหมดไม่ได้บอกว่าโอ้โหอ่านแต่การ์ตูนทั้งวันนะคะหนังสือปกติธรรมดาที่เป็นแบบหนังสือให้ความรู้ก็ต้องอ่าน
ใช่ อืม ใช่ใช่ครับ
แต่ถ้านึกออกว่า อะไรมากไปก็ไม่ดี
อืม
น้อยไปก็ไม่ดีบันเทิงก็ต้องได้วิชาการก็ต้องมีค่ะ
อังคารคลุมโปง X
สนับสนุนโดย น้ำจิ้มไก่พันท้าย เข้มข้นโดนใจ อร่อยคำไหนคำนั้น เริ่มเจ็บ <coughs> ให้รีบจบด้วย Propolis Plus และมีมี่ขนนุ่ม หุ่นแน่น อร่อยถูกใจเหมียว เกรดญี่ปุ่น
คลุมโปงคืนนี้ค่ะคุณผู้ฟัง 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มกับน้ำจิ้มไก่พันท้ายต้นตำรับความอร่อยเข้มข้นโดนใจอร่อยคำไหนคำนั้นอย่าปล่อยให้ชีวิตสะดุดถ้าเริ่มเจ็บ <coughs> ให้รีบจบด้วย Propolis Plus สเปรย์บรรเทาอาการเจ็บคออาหารแมวมีมี่ขนนุ่มหุ่นแน่นอร่อยถูกใจเหมียวเกรดญี่ปุ่นแซ่บสุดจนนุชอยากจกพุง
อังคารคลุมโปง X.